ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกทุกท่านนะครับ ผมวันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมวันสงกรานต์วันที่สองแล้วนะครับ ก็หลายพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ ก็เล่นน้ำกันอย่างชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ ไปทุกที่ทุกที่ก็ มีน้ำนะครับสาดเปียกชุ่มฉ่ำเย็นสบายใจนะครับคลายร้อนไปนิดนึงนะครับ วันนี้แอดมินเองนะครับก็มีราคาทุเรียนมาฝากนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมเอาเอาราคาเงาะนะที่จังหวัดตราดนะครับ เงาะสีทองตอนนี้เห็นราคาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทเนาะก็ ราคาเงาะปีนี้ก็ตกพอสมควรนะครับ เงาะสีทอง ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ตอนนี้ที่ตราดนะครับผมและหลายพื้นที่ราคานี้นะครับ ผมเองยุทธพงศ์นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ต้องบอกว่ามีราคาทุเรียนมาอีกแล้วนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ ผมนวลทองจันทร์วันนี้ เอ บี หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับกระดุม เอ บี หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ เกรด C ก็ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า นะครับ ส่วน D แปดสิบห้า นะครับผมก้านยาววันนี้ เอ บี หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ C แปดสิบ ครับ พวงมณี เอ บี หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เกรด C ก็ เก้าสิบห้า ส่วน D แปดสิบถึงแปดสิบห้า นะครับ หมอนทองวันนี้นะครับ เอ บี หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ เกรด C ก็ หนึ่งร้อย นะครับ ส่วน D แปดสิบห้า ครับ เอ บี ซี วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ราคาก็ลงมานิดนึงนะครับ ชะนี เอ บี เก้าสิบ นะครับ ส่วน C ก็ ห้าสิบห้า D สี่สิบ นะครับ นี่คือราคาทุเรียนวันที่ สิบสี่ นะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันสงกรานต์นะครับ ราคาก็ยังมีให้ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงหลังเทศกาลไปก็จะลุยกันต่อยาวๆครับ ไปถึงเดือนพฤษภานะครับ หลายพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้มีทุเรียนกระจายออกไปทั่วประเทศแล้วนะครับ ก็มีแฟนเพจหลายๆท่านนะครับ ทักเข้ามานะครับ โชว์ทุเรียนนะครับ ว่าได้กินทุเรียนแล้วนะอะไรเงี้ยทุเรียนที่นี่อร่อยอร่อยนะครับ ก็ติดตามกันไปนะครับ รายการทุเรียนต่างประเทศ หลายๆพื้นที่นะครับ ก็มีทำรายการอยู่ผมก็ดูหลายๆคลิปหลายๆประเด็นนะครับ ก็มีให้พูดถึงกันเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ กดไลค์กดแชร์วันนี้สวัสดีนะครับ